ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดชลบุรี
กับเพิ่มพูน
ด้วยรถ กับเพิ่มพูนนะครับ
แล้วก็กับเจอกับแม่
แล้วกับเติมกับแม่กับเพิ่มพูนไปกันรถคันน้อย
สวัสดีครับผมชื่อปื้ม
เออตั้งดีๆไปจังหวัดชลบุรีลูก
เรากำลังไปไหนนะ ชลบุรีเหรอ
กินไม่หยุดเลยนะตั้งแต่ขึ้นรถมาเนี่ย กินไม่หยุดเลยนะคุณน่ะ
บอกได้แล้ว
ข้างหลังล่ะ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างกินไม่หยุดไหม ข้างหลังกินไม่หยุดไหมกินอะไรอยู่ครับเติมเต็ม ไอติมแบ่งพ่อกินบ้าง
โอเค เราก็ถึง ไม้ก็เป็นอย่างนี้แล้ว มันเป็นแบบ ไม้ที่ มันอยู่มานานแล้วก็แข็งแล้วก็ดูดิ อย่างแรกก็ต้องรอพ่อแม่เราก่อน โอเค
กดถ่ายแล้วใช่ไหมไม่ใช่ถ่าย
พร้อมยัง
กลัวไหมพูดดัง
พร้อมยัง
ชกมาเลยลูก
เฮ้ย มาเข้าไปกัน โอเค เราจะไปตรงนู้นแล้วก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เราจะ ออกจากบ้านดินไปที่ทะเล ที่ไหนอะพ่อ
ชลบุรีลูก
ชลบุรี ก็นี่ไงชลบุรี เราอะ จะ ไปทะเลที่ชลบุรี เราจะไปชลบุรีอะ
ไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปไหมลูก เพิ่ม
สวัสดีครับผม
จะบอกนะว่าถ่ายไดโนเสาร์
โชว์กิน
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สวนอุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ นู่นไงลูกเห็นกระเป๋าไหม เลขอะไร โอเคจำไว้ ในรถคันนี้มีคนเดียวที่ไม่อาบน้ำนะครับคือคนนี้ฮะ เขาถึงจะปิดบังใบหน้าแต่เขาก็ไม่สามารถซ่อนความกลิ่นเหม็นได้นะครับ ถึงแล้วนะครับ ทะเล โอ้มีเรือด้วย มาเพื่อเติมเต็มเลยครับสวนนงนุชเติมเต็มพร้อมหรือยัง
แล้ว พร้อมแล้ว
ตื่นเต้นไหม
เต็ม
มากไหม มากขนาดไหน
มากมากเลย
โอ้ยตื่นเต้นไหมครับคนนี้ ฮะ ทำไมหน้าตา
เฉยๆทำไมทำหน้าตา
หน้าตา
เก็บไว้เก็บไว้
มีรักเตอร์อ้วน เราก็มาถึง จูราสสิกพาร์คไม่ใช่
ไปเลย อันนี้ตัวอะไร สเตโกซอรัส
ไม่เห็นขบวนนั้นอยู่ไหนอ่ะพ่อ
เดี๋ยวให้แม่ซื้อตั๋วก่อนให้แม่พาไป เธอสูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเซน หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ดูดูดู Let's go
ตัวทีเล็ก เก้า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 
นี่ไง
ไก่แม็กนี่ไง อันนี้ติดไก่แม็กนี่อันนี้ติดไก่แม็ก
เออใช่ติดแต่ติดไปแน็กจริงด้วย แล้วเราไปมุมนั้นก็ได้
ไปเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไป
อานุอ่ะ
นู่นแม่อยู่นู่นลูก ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ พอได้ยินเสียงไดโนเสาร์ก็เบรกเลย <laughs> ไดโนเสาร์มันร้อนมันยืนตากแดดทั้งวันเลย มันร้อนใช่ไหม หรือว่าปิดปากไว้ไม่ให้มันกัด ฮะ <laughs> อย่าขี่หลังฉัน แกเป็นใครทำไมมาขี่หลังฉันได้ยังไงเนี่ย ฮะ
คุณพ่อ
สนุกไหมครับบอกก่อน
ถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> ถ่ายรูปให้หน่อย <laughs> เอาวันทูที่ <laughs> ได้แล้วลูก
แม่
หนึ่งสองสามเติม ดูลิงเหมือนพี่ไหมครับเหมือนพี่เลยพี่เอามองกล้องหน่อยลูก
ผู้ชายคนนั้นเขาเดินไปทางออกแต่ว่าเรา
หน้าร้านเขาเลยครับ ขี่หมูเด้งเร็ว อ้าปากเลยอ่า เลี้ยวซ้ายบ้างเลี้ยว เลี้ยวซ้าย ดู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  เห็นไหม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 ไอตัว